ลองดูกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า
อืม
ทุเรียนสุกหล่น
ใช่
นะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับเนื้อมันจะ
อืม
โอเคไหมนะครับ
แต่ถ้าผู้ใดเพิ่นมากินเลยเพิ่นบอกว่า
อันนี้ทุเรียนสุกหล่นนะครับราคาจะถูกกว่าทุเรียนที่ตัดลงมาบ่ม
ไงไปอ่ะเนาะ
นะครับ อันนี้หมอนทองนะครับ หมอนทองภูเขาไฟ ดูฮะ
หมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษ
เกรดเป็นเกรด
บ้านขี้เหล็ก
ทุเรียนสุกหล่นนี่ เราของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทุเรียนสุกหล่น อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแท้ๆเลย
นะดูครับเนื้อมัน
อันนี้ดูเนื้อฮะ
ดูเนื้อดูเนื้อ
นี่คือสุกหล่นนะครับ
สุกหล่น นี่ครับ
นี่สุกหล่น สุกร่วงครับสุกร่วงไม่ใช่สุกหล่นมันบ่คือกันบ่คือสุกหล่นกับสุกหล่นเนี่ย
ไข่กำลัง
ฮะ มันคือกันอยู่แม่นบ่
การดูแต่มันคนละภาษา
โอ้บ่ อ๋อสุกร่วงกับสุกหล่นนะครับเรากำลังมีข้อวิพากษ์กันว่าสุกร่วงกับสุกหล่นมันเหมือนกันไหมฮะ
ดูครับดูเนื้อครับโอ้โหเห็นไหมดูเนื้อมันสิครับ
จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกันนะ ดูเนื้อนะฮะดูเนื้อนะครับ ชิมสิชิมสิ
ให้ผมชิมอีกแล้วเหรอ
เอาก็คนไงนักชิมไง
อ้าวเหรอนะ ห้ามอยากกับผมนะ
ห้ามอยากกับผมนะ
ก็เลขตลาด
มันเป็นยังไง
ตัวนี้กรอบ
ที่แม่ที่
หวาน
แม่จังสี่ล่ะจังบอกว่ากินอยู่นี่มันแซ่บเพราะว่ามันจังสี่ล่ะมันงาม
มีมันนิดนึง หวานมีมันนิดนึงครับ
มันแตกต่างจากทุเรียนที่เราบ่มยังไง
ไอ้ที่แตกต่างอ่ะผมว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรอก
นี่แต่เห็นไหมมันบอก
ใช่
อืม
ตัวนี้มันจะ
เขา
ก็คือว่ามันหล่น
นะ อืม
มันไม่ต้องแต้มยาแต้มอะไรใช่ไหมมันก็ มีความหวานความมัน
อืม อืม
มันเหมือนมะม่วงหล่นอ่ะ
อืม นะครับชิมเลยฮะ
หวานมันนะครับตากล้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาโอ้โห ไม่น่ามา
ผมยังกินไม่หมดเลยนี่
เอาเลย
หน่วยหน่อยๆเองเบิ่งในหลายๆค่ะ
เดี๋ยวนะครับอันนี้คือ นี่ลูกเล็กๆนะฮะลูกเล็กๆนะฮะอันนี้แค่ซีกเดียวนะนี่ที่เรากินกันอยู่ไปแล้วเมื่อกี้ไปแล้ว อันนี้หนึ่งเนาะ
นะดูนะ
นะขอชิมหน่อยนะ
ตากล้องเรายังอดไม่ได้เห็นไหม สวยครับสวยสุกหล่นสุกหล่น
สวย สุกร่วงไม่ใช่สุกหล่น
สุกร่วงวันต่อวันครับมีวันต่อวัน
โอเคนะ
วันต่อวันเลยครับผม
อร่อยมากว่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ไม่ มันมีความต่างอยู่นะ
ต่างเหรอ
ขายราคาซ้ำเก่าๆอันไหนซ้ำใดกับซ้ำนั่น
แบบไหน
ไอตัวที่บ่มอ่ะ มันจะคล้ายๆแป้งเนาะ มันจะหวานอยู่แต่ว่ามันจะเหมือนกับกินแป้ง
หวาน
มาซ้ำอันไหนอันไหนกับไปขาย
หวานหวาน
แต่ว่าตัวนี้มัน
เครื่อง
จะหวานแบบธรรมชาติหวานนิ่มอ่ะ
หมากไม่
ใช่ไง
ฉันบอกมันจังขายได้
มันมีมันความมันนิดนึงอยู่ เพราะว่ามันยังไม่สุกมาก
แต่มัน
ไม่แต่นี่ว่าสุกร่วงอร่อยกว่า
เนี่ยยังไม่สุกมาก
ขายง่ายเรามันออก
ถ้าให้เลือกนะนี่สุกร่วงอร่อยกว่ามันเพราะมันสุกธรรมชาติ
ใช่แต่ว่าสำหรับผมอ่ะ ผมว่าขอให้เป็นทุเรียน ขอให้เป็นทุเรียน มันจะสุกหล่นสุกบ่ม อร่อยครับผม สำหรับผมนะ อร่อยเนี่ย นะ
แม่ มันหวานแบบ หวานแบบติ๊บดินอ่ะ หวานแค่ว่ะ
ถือสองเลยอ่ะ โอ้โห กลัวหมด
อันนี้จากหน่วยเดียวกันเลยครับ
จากหมู่เล็กนึง
ครับ อันนี้คือจากหน่วยเดียวกัน เขากินไปแล้ว นี่ครับ ยังบ่เหมือนแล้วเลยเครื่องนึง
ทุเรียนภูเขาไฟบ้านเราครับ บ้านเรา บ้านเฮา บ้านเฮา
บ้านเฮา บ้านเฮา
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ
ครับ อร่อยจริงครับ อร่อยจริงครับ
นี่แหละคือ ครับ ศรีสะเกษ บ่ต้องไปฮอดปากใต้
ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ นี่ครับ สั่งได้เลยนะครับ
รีบเลยครับ รีบเลยครับ เดี๋ยวหมดแล้วครับเนี่ย
อินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยนะครับผม
กำลังจะเอาขึ้นรถ
อินบ็อกซ์ เดี๋ยวทักแชทโอนเงินก่อนนะฮะ เราถึงจะส่งให้นะ เนี่ยฮะ
โอ้โห หมดแล้วครับ นี่หมดแล้ว
ยัง เหลืออีก เหลือ
เออ หน่วยนี้หน่อยเองเนาะ ได้ตั้งหลาย
นี่ลูกเรียนนะ เนี่ย
ลูกเดียว ลูกเดียวครับ ลูกเดียว
ทุเรียนเปลือกไม่หนานะ เปลือกบางมาก
ดูดิ
เนาะ
ใช่ เปลือกบางครับ
เปลือกจะบางมากนะฮะ นะ เปลือกบาง เปลือกบาง เปลือกบางจริงนะ นะครับ
อร่อยครับ อร่อย
อร่อยจริง อร่อยจริง สมกับที่เป็นราชาผลไม้
สุดยอดเลย ถ้าไม่อร่อยผมไม่กินนะเนี่ย
จะบอกว่าสินค้าล็อตนี้ รอบนี้มีไม่ค่อยเยอะมากนะ
สถานหัวหน้าเสียงไม่บอ บอเอามาแล้วคุณว่ะ
เอาเม็ดมันกลับไปด้วยไหม
เอาตัวเนื้อมัน
โอเค
เดี๋ยวจะลองตัวนี้มาผ่าดู มันจะถึงตัวนี้ไหม ตลาดเลย ดูท้องตลาดก็ 120
ดูครับ
ดูครับ โอ้ย เนื้อมัน
เนื้อ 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 โอ้ เอ้า ผู้ใดอยากกินให้จะได้ครับเนี่ย
สั่งเลยครับ สั่งเลย
โอเค สั่งอินบ็อกซ์เข้ามานะครับเนาะ กิโลจักบาทครับผม บอกไป
120 บาทครับ
120 บาทนะครับ
ตามราคา
ตามราคานะครับ โลละ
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 โอ้ ลืม
โลละ 120 บาท
กิโลละ 120 บาทนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ มีซ้ำนี่นะครับ หมดแล้วหมดเลยเนาะ นะ
ให้ตากล้องชิมหน่อยจักหน่อย
โอ้ย นะ ผมบอกเข้ามาเลยนะครับ โลละ 120 บาท บ่รวมค่าขนส่งนะครับเด้อ ผู้ใดอยากกินอินบ็อกซ์เข้ามาเลย หรือว่าโทร 0934177365 นะครับเนาะ
มันยังแข็งอยู่เลยเนาะ
เบอร์นี้เลยนะครับ
มันก็ยังแข็งอยู่เลยนี่
จัดส่งให้
เนื้อบ่มนะคะ
มันสุก มันสุกบ่พร้อมกันเนาะ
เอากินเร็วๆ รีบ ฟ้าวๆ